ดอทอีกปะเนี่ยเอาไปดอท
เลือกพร้อมกันอีกไหมเนี่ยเลือกพร้อมกันอีกแล้ว
มันดูยังไงว่าเลือกพร้อมกัน กูยังดูไม่เป็นเลย
คำนวณ
ฮะ
คำนวณ
คำนวณยังไงอะ
ก็ถ้ามันมีคำว่าเลือกคนแรกอยู่ฝั่งตรงข้ามมันจะพลิกตัวแรกหนึ่งตัวก่อน
อ๋อตรงนี้นี่เอง
แล้วก็ค่อยมาสอง
โอเค เก็ตสึเก็ต
เกต เกสโนวา
ทำไมมันไปเก็ตซิโนวาได้วะ แม่ตัวอะไรดีวะ โอ้ย
<laughs>
เดี๋ยวไอ้ตอนเล็กตามกูอีก
เฮ้ยแอบอร่อยอีกแล้ว
ได้ยินด้วยเหรอ เนื้อไม่กินเลเหรอเลสแต็กสีแดงอ่ะ
กินดิ กินขอหน่อยขอหน่อยอุ้ย top lane ทีโม่ตึงๆพี่ลูลูพี่ไปแล้ว
ชิบหายแล้ว
หยิบตัวเคาน์เตอร์ลูลูเลยพี่
มันก็มีแหละแต่ไม่อยากทำร้ายลูลูเลย
เอองั้นผมไม่เล่นแล้วนะพี่ดอนไปเลย
ดอนเลยดอนเลย
พี่ดอนเลยพี่ไม่พี่อะดอนเลย
<laughs> ทีโมออฟเหรอ
เฮ้ย
กูว่าเราเป็นซับแทงงี้เหรอ ไม่เอาเหรอ เอ๊ะหรือเอาดีวะ
มันเป็นซับโปเอดีโปกอะ
กูต้องไปแทงให้เพื่อนของมึง
<laughs> ไปเลย
รอบนี้จำเป็นปะต้องเป็นแทงจำเป็นให้เพื่อน เดี๋ยวทีมขาดแทง
เรามีเครื่องซักผ้าพี่
กูยังไม่รู้ skill ตัวนั้นเลยเอาจริงๆไหม
<laughs> ผมแดดได้แดดผ่านประตูได้ skill Q ตีแล้ว ตีฟาด skill ไปข้างหน้า ทำ damage ข้างหน้าแล้วก็จะตีเป็นรูปกลวยแป๊บหนึ่ง ส่วน skill สองเป็นเหมือน คล้ายๆซิลเวอร์อะลด damage แล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่
อืม อันเตีย
ulti เหมือนไดอาน่าแต่ว่าจะปั่นแป๊บหนึ่ง ทำ damage รอบๆแป๊บหนึ่งแล้วก็ดูดรวบมาตรงกลางแต่ว่าของผมระยะมันเล็กกว่า
โอเค
และผมตอนที่ผมกดใช้มันเดินได้และ dash ได้ด้วย
จริงๆกูรู้สึกว่า โอ้ ที่อะไรวะเนี่ยแป๊บนึง
ไม่มี teleport นะหลังนั้นก็ไม่ต้องหวังช่วย <chuckles> เป็นกะเอาตายกันคาเลนเลย
เราก็ต้องลำบากขนาดนี้ด้วยวะ แล้วที่ไอ้เหี้ยเลนล่างมันเราจะโดนโป๊กหนักมากเลยนะ
เฮ้ยพี่กันให้ผมได้อยู่แล้วผมเชื่อ
นี่ถ้ากูเล่นลุงบัมเป็นนะกูจะหยิบมาเป็นตัวแรกๆเลย
ลุงบัมผมไม่ค่อยเห็นคนเล่นแล้วผมก็ไม่เล่น
จริง ทำไมวะ
<laughs>
ออกจากนอนที่
มันละลายเป็นน้ำไปนานแล้ว
มันมีประตูไม่ใช่เหรอ
<chuckles> เหมือนไม่ช่วยอะพี่ก็เห็นอยู่ว่าตัวแท้งๆหายเร็วมาก patch หลังๆตั้ง2-3 ปีมาเนี่ยคือถ้าไม่ได้เป็นตัวแบบว่าคือถ้าผมไม่เล่นกับทีมแบบ full ผมก็ไม่อยากเล่นอะ แล้วบางทีผมเล่นลุงบัมแล้วมันไม่ค่อยมีตีคือมันมีตัวที่แบบว่าตัวเวทอย่างเงี้ยแล้วมันไม่ยอมตี
ขนาดนั้น
basic ให้มันครบ1อันอะอะไรอย่างเงี้ยให้มันครบ stack บางทีก็ ขาดอยู่อันเดียวไม่ตี
โหทีมนู้นมันดูตึงอย่างเลยวะ
เฮ้ย คิงยาสุโอะเอ็กอีซี่เฉย นี่อ่านชื่อ Warwick ทีมเราให้ฟังหน่อยดิ
วอลวิก
<chuckles>
อ่า
ชื่อตัวผู้เล่นน่ะ
อ่านไม่ทันมาโทษที
เฮ้ยแท็บจอได้เนี่ยแท็บอ่านได้กดแท็บ
แถบบั๊ก
<chuckles>
<laughs>
ไปเรื่อยเลยหาว่าอ้างไปเรื่อยเลย
อ้างที่ไหนเรา ไม่ได้เล่นตัวนี้นานแล้ว
อย่าใช้คำว่าเรา <laughs>
มึงยังเล่นอยู่เหรอตัวนี้
นี่มันซับอันดับแรกต้นๆของผม
ตัวตึง
<chuckles> จับกดจะโครก
นี่ ฮึบ ไม่ใช่อันนี้สิอันไหนวะ ไม่ใช่อันนี้
You speak with great passion, but zero brain.
เออ
Where have you left your mind?
อ้อ skill 2ผมให้ buff พี่ได้ด้วยนะ
เอาเหรอ
ใช่แต่ผมต้องวิ่งผ่านพี่ หรือพี่อาจจะต้องมาวิ่งผ่านผม
อืม <laughs> กูเลยชอบเลยดนตรีรุส
Give me five, demon! No! What are you doing? That was way too hard!
อ๋อ ผมรัดเมียแล้วพี่ได้ตังค์ด้วยนะตัวเนี้ย
อุ้ยทำไมมันโกงอย่างเลยวะ
<chuckles> พี่ได้ฮิวแล้วพี่ได้ตังค์ด้วย
โคตรตึง
ไม่ได้ได้ตังค์ดิได้ EP เพิ่มเออ
อุ้ย
เห็นปะ
เออวะที่จัด
หัวทิ่มเลยลูลู
โลมันอัพโลมาก่อนเฉยเลยวะ <laughs> ไม่คิดว่าจะอัพโลมาก่อน
คนส่วนใหญ่ผมก็อัพโหลดกันนะ
อ้าวเหรอปกติก็ต้องหนึ่งก่อนไม่ใช่เหรอ
หลังๆอะที่มันหลายแพท ความคิดมันเปลี่ยนไปพี่
อ้าวเหรอ
ใช่
เฮ้ยบ้าละ ทีโม่ไม่หรอ ว่าแต่ความคิดทีโม่เอาเล่นท็อปดีมันยังอยู่อีกเหรอ
โดนสว่าน ก็ยังเล่นกันอยู่นะ แต่ว่ามันเป็น
เฮ้ย
มันดันเป็นไอ้นี่ไง มันเป็นอาแปะอะฝั่งนู้นอะ
ลัมเบิล
<laughs> มันแค้นมึงแล้วพี่
เหี้ยอะไรอยู่เนี่ย
นี่รถถังรถถังลากมาแล้ว
กูว่าเรากดคอมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
ไม่ได้กดแต่มันดันเลนเองไม่ได้มันไม่ค่อย skill poke ด้วยเห็นว่ามันประหยัด mana ขนาดนั้นอะ
ไม่ค่อยดีจริงๆกันกูเล่นยาก
ต้องฟีดอะ
เราจะปล่อยคลิปก็ไม่ได้ แม่งเอ่ย
โทษโทษโทษ 5 บาท
มันสาบมึงเฉย
เจ็บไม่ไหวโว้ย
เจ็บ เจ็บคิดจะพักก็ต้องปล่อย
<chuckles> ใจหิวแล้ว <laughs>
เมื่อกี้คือว่าจะสวนนะมันเลิกตามว่ะที่นี้มันไอ้นี่นี่หว่าโคตรเพเซียวะไม่หิวเลย
เล่นแอดอะนะ
มันไม่เอาวีเพลเยอร์ใส่กู
อะไรวะเนี่ย
ไปกับตอนที่ไอเอิร์ธโดนด่านะ กูรู้เลยว่าพวกมึงมันจะเกมไหนเอาวีใช่ไหม ฉันไม่เคยเล่นเอาวี
เอ้ยแม่งมันไม่เคยแตะด้วยซ้ำ
ทำไมเลือดมันรีเร็วจังเลยวะ โอ้ย
Shut down. An enemy has been slain. Enemy double kill.
ทำไมเมียนมันเยอะจังเลยวะ ไม่กล้าดึงเล่นเลย โอ้ย สู้ชีวิตชิบหาย ปล่อยให้มึงดันเลยก็ได้อะ เฮ้ย
โอ้ย โอ้ยลากพลาด
ผ่านรัวๆเลย โอ้ยขี้ <laughs> เกินไปไหม
เมียมันมาสมทบเพิ่มอ่ะ <laughs> โอ้ยกูจะดันยังไงล่ะ
แม่งเอ๋ย ทันทีที่แสงมังกรมาพวกแม่งก็วิ่งหนีไปแล้ว
ติดเมียนโว้ย ต้องลงมาก่อนหน้านั้นนะ ครับ
หนังนี่มัน
ครับยืนอย่างนี้ไม่ไหววะ <laughs>
มันเอาจังเลยวะ เออ โดนแอร์ตีหนักๆรู้สึกเจ็บ
<laughs> ไม่ค่อยกันแอดเลย
<laughs> เฮียมันตีแรงแล้วเว้ย
ไปแล้วนะฮะพี่บึ้มเจอกัน รถถังเร็วพี่ เออเต็มเต็มเต็ม
โอ้ย
ฟีดแม่ง
จัดไป
5 บาทไม่ทันเสียใจว่ะ <laughs>
ไม่ต้องเสียใจเนาะโอกาสหน้ายังมี แอร์บิก ตีเราแม่งยังแบกเลยตอนเลนเราแม่ง คือโคตรสงบเสงี่ยมเลย
งบอะไรเรา <chuckles> จ้องหน้าตึงกันใช่ไหม
ก็สกอร์มัน0-0-0อะ
ไปไหนกันวะ เอ้า เอ้า ตายแล้วพี่ยังไฟอะ
เออ นั่นแหละสิก็บอกแล้วว่าฝั่งเราแม่งสงบสุดละ
เอาเลยเอาเลย
<laughs> กดเอา
เอาเมียนหนีกูเฉย
โอ้ยดังนี่สักทีได้ไหม
เข้าบ้าน นางนี่เฉยเลยลูลูไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่คนเล่นมันนิสัยไม่ดียันโป๊กกู รู้จริงเขาไม่โป๊กกูกันหรอก โอ้ย
มันตีอะไรขนาดนั้นวะมันจะไม่ตีอะไรมึงเลยอะ
กูก็ยังว่าอยู่ว่าทำไมมันปล่อยกูขนาดนั้นวะ แม่งโคตรฟาร์มเลยไอ้เหี้ย อึดอัดว่ะ ไม่ชอบเกมอะไรแบบนี้ <laughs> ไม่ไหวแล้ว โอ้ย เอ้า มึงจะหยุดโปงก็หยุดอย่างนี้เลยเหรอวะ โอ้ย ยาซิโอ
มันเกียร์เมียนเร็วกว่าผมนะบอก เฮ้ย
อืม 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 อืม
คือแป๊บหนึ่งอีกนิดยาโอะก็จะมาแล้วผมคิดว่าพี่จะรีบเปิดด้วยนะ
อืม อืมอืม อืม เออแค่นั้นแหละ
แย่นะเมื่อกี้
ก็ทำไงได้อะ
<chuckles> คิดว่าจะเปิดด้วยอันติ
ก็ทำไงได้ก็มันจำเป็น
ถ้าเปิดอันติน่าจะกดใส่ลูลูข้างหลัง
ไม่เป็นไรหรอ แค่นี้เราก็คุ้มแล้ว
ไม่มันจะโดนตันสองตัวไงมันโดนตันตัวเดียว
เลี้ยง เลี้ยงโอ้คุ้มแล้ว
กูไม่คุ้มไง
ชนะก็คือชนะเพื่อนอย่าไปซีเรียสกับมัน
<chuckles> พี่ของจริงไอ้เนาะ
เออ
<chuckles>
ให้โอมันแบกไว้
มันไม่ได้เป็นเหมือนเมื่อก่อนขนาดนั้นนะว่าที่ตัวเดียวแบกทั้งทีมได้อะยากนะ
โอ้ย8 คิวมันก็พอไหวอยู่มั้ง
<chuckles> พอไหวอยู่มากเลยมึง <chuckles> น้ำเสียงมึงยังดูไม่ค่อยเชื่อถือ
เชื่อดิวะ หลับใจวะ กูไม่เหมาะกับตีเลยจริงๆนะมันรู้สึก
เนติลิส
มันแบบไม่ไหว มันแยงๆเดินไม่ถนัด
นี่อาจจะต้องกินปลากระป๋องมากกว่านี้
The time is now!
เมียนตี ระยะตีผมสั้นเหมือนเวนนะพี่
อือฮึ อือฮึ
ฮุกกลับได้ปะ
แฟดอีกแล้วเหรอ
โอเคสวยพอแค่นี้
เฮ้ย
ชิบหายละ
กอดกันไว้กอดกันไว้
น่าจะเป็นระยะโอ
อ๋อแล้วโอ กูบอกแล้วโอแบกมึง เราเลี้ยงมาไม่ผิดตัวหรอก
เราเลี้ยงมันเลี้ยงตัวเอง <chuckles> แค่มันมาแรงที่เลนเรา
แหลกที่เลนเราเนี่ยควาด้าเลนเราเลยนะ ไม่ไหววะกูเห็นหน้ากับสุดที่กูเส้นตื่นไอ้เหี้ยแม่งจ้องตากันทั้งเกม
มันไม่กล้าออกอยู่แล้วเป็นอติรุธ
ไอ้เหี้ย กูไม่ชอบการแบบเล่นแบบนี้แล้ว รู้สึกกดดันดีกว่าไอ้ โอ้ย เที่ยว เฮ้ยทีโมกูมาว่ะ
จริงๆต้นเกมมันก็ประมาณนั้นแล้วนะ <chuckles> หลังจากโดนคิวแรกไป
Your team has destroyed a turret.
โบวิกไปไล่ไอ้นี่ละ
โอ้ย
An enemy has been slain.
<laughs>
Double kill.
ตายแล้ว
เฮียกูจะไปรู้หรอว่าอยู่ตรงไหนอะ
มันประกาศแล้วไง <chuckles> มันกดปุ๊บตายเลยพี่แม่งเดินถอยชัดเจนนะ
กูจะไปรู้เหรอกูก็กลัวมึงโดนล้วงเนาะ
Your team has destroyed a turret.
เฮ้ยลึกไปเข้าไม่ได้หน้าป้อม
ไม่เป็นไร
ไม่ไหว
ดูดิ
เปลืองมานาไปเนี่ยเหี้ย หน้าด้านที่ฝ่าย
ตัวอะไรอ่ะอะไรทีโม่เรา
อีโม่ ไอ้ skin ที่พี่ผมเคยบอกพี่ไง
เย้ยกูดูไม่ออก กูไอ้นั่นมันตัวอะไรวะนึกว่ากิมมิกอะไรเล็กๆน้อยๆของแอล พอเห็นแล้วคนแล้วแบบโอ้ยเหี้ย โอเคเพื่อนไปเปิดให้
เก็บเมียนให้ก่อน ชะตาน่าจะขาด
ไม่รอด กูยังไม่หนาขนาดนั้นนะดิ
พี่ลืมสมอเรือออกวะ
เออว่ะ ใครไม่ได้ลืมกูก็แค่
พี่ลืมสไปเดอร์แมนเหรอวะ
มันไม่ชินนะน้อง
พี่ดูระเบิดอีโม่ดิ
นั่นแหละครับน้อง เฮ้ย ตาในสู้ชีวิตชิบหายเลย
พี่รู้จักวิ่งกระโดดเท่ากับเร็ววะ
ฮะ ตัวมึงมันวิ่งกระโดดได้อ๋อโหย
ตัวพี่ก็วิ่งกระโดดนะ
เออมันก็มันวิ่งลอยตัวกูลักษณะวิ่งลอย
แต่พอพี่อยู่บนดาวอื่น
ดาวคอเค
เออไม่ใช่ ไม่น่าใช่ดาวเคราะห์เค
ดาวคอเคดิ อีกแล้วเหรอกูมองอะไรไม่เห็นนะบอกก่อน
นะมอไฟ
เอ้า ทำไมเป็นวอร์บิกตายวะนะ ทำไมทีโมตายวะนะ
มันอยู่ตรงนั้นกี่ตัวพี่ตรงนั้นมันห้า
ไปอยู่กับลูกพี่โอกัน กูว่าลูกพี่โอต้องการกู
<laughs> มันเดินไม่สนมึงเลยด้วยซ้ำ
เห็นไหม มันต้องการกู ปะ
แปลกๆตรงนี้แปลกๆ
ได้กลิ่นเหรอ
<laughs> ยูโอสนีค100
ดูไว้ดูไว้ ดูพี่โอกู
กูรวบยกแท้
เครดิตโออยู่แล้วโอคนขึ้นดิมึงไม่ได้ขึ้นสักหน่อย
ๆไม่รวบให้แล้วนะ <laughs> เรียบร้อยช้างดาว
ไม่เคยจะมีชีวิตรอด
กลับไปใส่แตะ
กู
นับ skill ผิดเลยเมื่อกี้
เอานะ เห็นทีโมแบบนี้แล้วแม่งมันน่ารักเกินไปวะ ตาโมมันน่ารักเกิน
พี่ดูสกอร์ผมดิ <laughs> จะเลิกเป็น ADC แล้วนะ
<laughs>
มึงซับจริงไหมเนี่ย
กูก็สาม
<laughs> assist กูเยอะกว่ามึงอีก
ก็ใจเย็นๆดิมันยังไม่มาเลย
<laughs>
อีกแหละ ทีมเรามันเริ่มอ5 อ4ตลอดเลยวะ
พยายามจะไปแย่งมัน <laughs> มันไม่ไหว อยู่กับโอแหละคงไม่มากู
เอามันเดี๋ยวโอะ นี่ เห็นตายอย่างนั้นโอะไป ลูกพี่
ไปลาดแบบ
กูวิ่งไปอยู่กูวิ่งไปอยู่ไอ้เหี้ยกูไปไม่ได้ เออ ขี่ เอาเพชรตายโอ้ไม่ทันไม่ยังไม่หมดเวลาแล้ว
กี้กูรวบไปแล้วอ่ะแล้วโอมันไม่ยอมโดด
โอ้ไม่มีโดดเพิ่งโดดไป
มันมีอติอยู่เนี่ยรูปวงผมยังขึ้นอยู่อ่ะ
ไม่รู้จอมึงบั๊กอะดิ
แย่จัง เฮ้ย
นี่ไงเนี่ยเพิ่งเต็มเนี่ยตอนเนี้ยเพิ่งเต็มนะ
โอ้โหมันเต็มอยู่แล้ว
มึ งบักกันแหละเพราะมันเพิ่งกระโดดอัดหน้ากูไปก่อนหน้าที่จะไป เอาอีกแล้ว กูรู้สึกว่าเหมือนโอโอมันพยายามจะเก็บเพนต้าเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอมันเกิดเร็วกันจังเลยวะ
มึงมันเพิ่ง20 นาที <laughs>
งงอยู่ แล้วเหรอ ไปดิ ชวนเอาอะไรก็เอา แม่งกูรู้สึกมันตัวเองวิ่งช้าหรืออะไรวะเกมมันช้าวะ โอ๊ย มาทำไม หืม อืม หืม ไปไหนวะ เออ
มันมืดอ่ะ ชิบหายละ
กู โอ้ เออ เออ
เออสวย
เออวอร์บิกกู
แล้วมันน็อกกู วอลบี
วอร์บิกไม่ตีกบไอ้เหี้ยเอ้ย
ติดติด
กูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วนะไอ้วอร์บิก เดี๋ยวไอ้เหี้ยกูไฟตั้งนานกูก็นึกว่าวอร์บิกทำอะไรอยู่ไม่ตีกบอยู่ ไอ้เหี้ยเลย
รีพอร์ต
แม่งเอ้ย
รับไม่ได้
กูทำไม่ได้กับสิ่ง
ไม่งั้นก็รอดทั้งทีมแล้วเมื่อกี้
จริงเกมยังเดือด เย้ย เอาวะโอ้22 คิวแล้ว
เอากูมาทำไม
เอามาแบกโอ เอ้ยเอามาอะไรวะเอามาเลี้ยงโอไง
ไปตีมังกรคนเดียวแล้วงอน
โอ้โหโมโดนอีกแล้ว โอ้ยืนค้ำครับโอ้โหโอ้14ก็เอาครับโอ้โดนตันโอ้โดนสาบโอ้โดนมองที่อะไรไม่เห็นแล้ว อ้าวแล้วทำไมโมตายโอ้ไม่ตายเหรอ เออนั่นแหละโอ้ โอ้โหเฮีย โอ้เพนต้าเพนต้าลูกเอาไปเลยเพนต้าเพนต้าอย่าไปกลัว โอ้ อืมอืม
คนจริงตีบ้านไม่ทำอะไรละจะตีบ้าน
กูเหรอวะ อุ้ย เออ อืม
<chuckles> คนจริงตีบ้านไม่สน
ดีแล้วคี
กูมาทำไม
เหนื่อยวะ ยังไม่หายก่อนอีกเหรอ ก็บอกเอามาเลี้ยงโอ่งไง
น่าน้อยใจ มีกูทำไม
ก็ในเรียนเราทำอะไรไม่ได้มึงยืนจดจดจ้องอยู่นั่นเลย กูก็พยายามแล้วกูก็ไอ้เหี้ยกูจะเปิด
ได้แค่บอลเลยเนี่ย
ทีโม่แม่ง สกินไวแบบ
เปิดแรงที่บอล
ฟิวฟิวสาม
บอลจริงไม่ช่วย
รางวัลวางเกมจะอันดับ ปลดล็อกตาสัญลักษณ์แรง เออก็ขอท่าดิ
เฮียแอซิส13ไงเก๋ๆ
กูมากกว่าเมืองหนึ่งอัน
ADC แย่นะ
ก็เอานะชนะก็พอแล้วปะ
หลายๆแมตช์ที่เล่น ADC เหมือนกูไม่มีตัวตนอยู่ก็ได้อะ
ชนะก็พอแล้วปะ อืม ปักบอร์ดเยอะกว่าไอคีละพอใจละ
<chuckles>